สวัสดีครับร้านครูซ่าหมูกรอบแซ่บครับตอนนี้เรากำลังผลิตหมูนะครับวันนี้เราเตรียมหมูมา12แผ่นด้วยกันประมาณ60กว่ากิโลนะครับเกือบ70โลได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีทำแบบโบราณนะครับเราใช้แค่เกลือกับน้ำส้มเท่านั้นนะครับ เราทำความสะอาดหมูแล้วนะครับเราได้หมูมานะครับเราล้างน้ำให้สะอาดครับแล้วก็ได้โกนขนเนี่ยนะเราจะได้กำจัดขนได้เกลี้ยงเกลาเลยนะหมูเราจะได้หนังสวยๆนะครับแล้วเราจะโรย นะโรยเกลือลงไปนะครับนะเราใช้ ในการโรยเกลือนะครับนะ โรยลงไปทั่วๆนะครับนะทำสปาครับสปาครับนะทำสปานะครับหมักไว้สัก10 นาทีครับนะจากนั้นเราก็จะหมักกับน้ำส้มนะแล้วเราก็จะเอาไปต้มให้มันสุกนะให้หนังมันสุกนะแล้วเราก็นะจะไปเข้าตู้อบกันนะครับ ครับตอนนี้นะฮะเราทำการสปานะสปาหนังหมูเรียบร้อยแล้วนะทาเกลือนะพอกเกลือไปแล้วนะครับนะหมักเกลือนะครับ นะเวลาสัก10 นาทีนะครับเครื่องปรุงที่เราใช้นะมีแค่เกลือกับน้ำส้ม นะครับลูกค้าที่กินคีโตอยู่นะสบายใจได้ครับวิธีโบราณครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับ เกลือเสร็จแล้วนะครับเราจะหมักกับน้ำส้มนะครับนะ ใส่ลงไปเลยครับ เราจะหมักกับน้ำส้มนะครับ หมักไปทั่วๆนะครับ บอกแล้วนะเราใช้วิธีแบบโบราณนะครับแล้วเราเดี๋ยวก็หมักเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะครับนะแล้วก็จะเอาไปอบครับ หลังจากที่เราหมักน้ำส้มกับเกลือแล้วนะครับเราก็จะเอามาต้มนะครับนะเราจะต้มหนัง ให้สุกนะครับให้นิ่มเลยนะครับนะเวลาต้มก็ช้อนฟองเลยนะครับนะจะได้สะอาดสะอาดนะครับนะ แล้วเราก็จะเอาไปทิ่มนะครับแล้วก็ เอาไปบั้งนะครับจะได้หั่นง่ายๆนะครับแล้วก็ นะไปอบครับนะ เราต้มแต่ส่วนหนังนะครับนะส่วนเนื้อนะครับนะก็ จะ ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะเพราะว่าเราต้องการความชุ่มฉ่ำนะเวลาเรานะเอาไปอบแล้วนะเอาไปทอดแล้วนะครับเวลาทอดเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อเราจะไม่แข็งนะครับเนื้อของเราเนี่ย จะนุ่มนะเนื้อหมูกรอบเราจะนุ่มนะครับแต่ว่าหนังจะฟูกรอบนะครับ หลังจากที่เรา ต้มเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้าเตาอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะทอดกันนะครับจะกรอบฟูแน่นอน หลังจากที่เราอบแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนตากแดดเลยครับนะเราใช้วิธีการอบครับเพราะว่า หมูเราจะได้ไม่มีกลิ่นด้วยครับเพราะว่าเราคุมอุณหภูมิได้คุมเวลาได้นะครับทอดออกมาก็จะ กรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆครับผม ครับเราก็กำลังทอดหมูอยู่นะครับ นะเราทอดด้วยไฟแรงนะครับรับรองว่าฟู กรอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาทอดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับหมูกรอบที่เราทอดแล้วนะครับ ก็จะหนังฟูกรอบแบบนี้เลยนะครับนะทำเมนูอะไรก็อร่อยนะครับ เสร็จแล้วครับนี่นะครับกรอบเหลืองทองนะครับพองๆเลยครับ นะหนังฟูๆเลยครับ เสร็จแล้วครับหมูกรอบที่เราทอดออกมานะครับนะหนังก็จะฟูกรอบแบบนี้เลยนะครับนะฮะ ฟังเสียงนะครับ แห้งๆนะครับกรอบร้านๆกรอบนานๆนะครับกรอบอร่อยทุกเมนูนะครับแวะมาอุดหนุนร้านครูซ่าหมูกรอบแซ่บได้นะครับที่สาขาเนนแก้วสาขาไผ่ขวางข้างโลตัสสาขาตลาดหน้าห้างบิ๊กซีแล้วก็สาขาผักม่วงศรีประจันติดปั๊มพีทีครับผมขอบคุณมากครับ